หลังจากเลิกงานยามแลงเนาะครับ ทุกคน ผมก็มาเลี้ยงงัวนะครับ นี่ปล่อยงัวเลี้ยงหญ้านะครับ ช่วงนี้หญ้าสดกับมีแน่บ่มีแม่มีแน่นะครับ อยู่นำทุ่งนาส่วนหลายมันจะแห้งแล้งนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้านะครับอึดอยากนะครับหญ้างัวมีทางเดียวคือปลูกปลูกก็ต้องใส่น้ำนะครับ น้ำก็บ่ค่อยมีนะครับบ่ขึ้นหน้าฝนหน้าฝนปลูกหญ้างามหน้าแล้งปลูกหญ้าบ่ค่อยขึ้นนะครับ นี่คืองัวของผมนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาด ตอนเที่ยงเอาเข้าคอกนะครับ ไปกินหญ้านะครับ กินฟาง ตอนเที่ยงนี่ผมจะเอาฟางให้กินนะครับ ทุกวัน ตอนแรกนี่นะครับ ตอนแรกผมก็เอาให้อีกรอบค่ำนี่ครับ ผมเฮ็ดแบบนี้ประจำนะครับ ผมเลี้ยงงัวมาปีกว่าสองปีแล้วนะครับ นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์แน่นอนไผมีงัวพร้อมนะครับ อยากได้งัวอ้วนก็ต้องดูแลจับเจียนะครับ เลี้ยงดีๆนะครับ ตอนเที่ยงผมก็เอามันกินน้ำทุกวันนะครับถ้ามันอ้วนสมบูรณ์ ขายงัวก็ได้กำไรนะครับถ้ามันผอมมันก็บ่มีคนอยากซื้อนะครับ แต่ว่าขางัวอ้วนมีแต่คนถามหานะครับ หลังจากเลิกงานแล้วนะครับ ผมก็มาเลี้ยงงัวนี่ครับว่าท่านมีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ ช่วงนี้ยังมีสองตัวอยู่นี่ครับ กินหญ้าดีขนาดครับเยี่ยมแรงมากนี่ยิ่งค่ำยิ่งกินดีตัวนี้นะครับขนยิกขนกูดขนหลายนู่นครับตัวหนึ่งมีสองตัวจักหน่อยก็ได้ลูกแล้วครับ ก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่ม ที่ผมลงคลิปนะครับ คลิปสั่นงัวหน่อยนะคือ <coughs> เป็นของญาติพี่พี่น้องผมนะครับใกล้กันนะครับ ตอนนี้ถ่ายใกล้ๆยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงคลิปให้เบิ่งอีก แม่มันยังดุอยู่นะครับ นี่ ตัวนี้ย่านเขามันครับ เขาใกล้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่าก็จับได้นะครับ อืมแม่งัว ท้องใหญ่นะครับ แม่งัว มีลูกนะครับ